เออเราจะติดให้ทั้งทั้งสองเครื่องเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันดีไหมมันก็ดีแหละนะครับเออก็จะอำนวยความสะดวกใน นี่นะครับฟิล์มอันนี้นะ ก็คือด้านบนนะขึ้นไปทางนี้ก็คือด้านบนของมือถืออะนะเราก็กดลงแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็งัดขึ้นทั้งทั้งหมดเลยนะครับคือคือมันจะมีชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมจะมีฟิล์มอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ไหมครับคือปกติมันจะมีฟิล์มทั่วๆไปอ่ะ ที่เราคุ้นชินมันจะเว้าเว้าเปิดตรงลำโพงใช่ไหมแต่อันนี้คือไม่เว้าเลยครับ แต่มันมันจะมีรูตรงนี้ เนี่ยมันจะมีซอกให้แบบเสียงออกมาได้อะไรเงี้ยทัชได้นะอืม โอเคก็ติดนิ้วดีไม่มีปัญหาอะไรนะฮะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับกับการทด
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ GayGet ทางช่อง GayGet และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับวันนี้จะมา รีวิววิธีการติดฟิล์ม ฟิล์มกระจกนะครับที่มันมีเฟรมมาให้ด้วยนะเพื่ออำนวยความสะดวกในการที่จะ ช่วยให้เราติดตรงขึ้นนะครับคือไม่ต้องมานั่งเล็งเองอะไรเงี้ยเนาะคือแล้วก็ ไม่ต้องมารีดเยอะแยะอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ สาเหตุที่เราต้องติดฟิล์มนะครับก็อันนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด เนาะอันนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro นะครับสาเหตุก็คือมันไม่ได้กลัวว่ามันจะแตกหรือว่าอะไรนะฮะแต่ว่าปัญหาก็คือมันเกิดรอยแบบ เกิดรอยขนแมวเลยอะเออไม่ในในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเห็นไหมครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะเพราะว่ามันเป็นกล้องแบบ ราคาถูกนะหมายถึงกล้องที่ใช้ถ่ายอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ต้องใช้มันเพราะว่าเออเราจะติดให้ทั้งทั้งสองเครื่องเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมแล้วเครื่องนี้คือแบบใช้งานหนักมากนะครับโดยเฉพาะตอนเล่นเกมอะไรเงี้ยเนาะแล้วถามว่าจำเป็นต้องเป็นฟิล์มกระจกไหมก็เอาจริงอ่ะส่วนตัวเราไม่ได้ติดนะครับว่าต้องเป็นฟิล์มกระจกเท่านั้นอะไรเงี้ย เออจริงๆอยากได้ฟิล์มแบบฟิล์มจริงๆอ่ะฟิล์มพลาสติกธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยเข้าใจแหละว่ามันเกิดรอยขูดขีดขูด รอยขูดขีด รอยข่วน อะไรวะ <laughs> เออเกิดง่ายกว่าฟิล์มกระจกใช่ไหมครับเออแต่ว่าคือด้วยความที่มัน มันน่าจะถูกกว่านะเออไม่ ไม่มากก็น้อยนะเออแต่ว่ามันถูกกว่าแน่นอนนะครับเออเราก็พอมันเกิดรอยเราก็เปลี่ยนสิอะไรเงี้ยจะคิดอะไรเยอะแยะนะครับอืมแล้วถ้าแล้วถามว่าไม่ใช้ฟิล์มกระจกไม่กลัวว่าแบบจอมันจะแตกเหรออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตกหล่นมาอะไร มานะครับก็ด้วยความที่เราใช้เคสที่ค่อนข้างจะมีขอบนูนขึ้นมากว่าหน้าจอนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยป้องกันได้อยู่แล้วเว้นแต่ว่าตกลงไปอย่างนี้แล้วเจอแบบหินน่ะหินที่มันแบบแหลมๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทิ่มจอเราได้นะประมาณนั้นนะฮะอืม แล้วคราวนี้แล้วคราวนี้เราเลือกฟิล์มเราจะเลือกฟิล์มกระจกยังไงให้มันแบบ extraordinary กว่าฟิล์มกระจกธรรมดาให้มันรู้สึกคุ้มค่ากว่าฟิล์มกระจกธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับเออ คือถ้าฟิล์มกระจกธรรมดาถ้าถ้าไปติดตามร้านมือถืออะไรเงี้ยเขาจะคิดอยู่ถูกสุดคือหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่นั่นน่ะคือต้นทุนห้าสิบบาทหรือถูกกว่านั้นเอาจริงถูกกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะแต่สั่งใน Shopee อ่ะเราจะได้ราคาห้าสิบไหมสำหรับฟิล์มกระจกธรรมดาได้นะครับเยอะแยะก่อนหน้านี้เราก็เคยซื้อมาแล้วก็ทำคลิปสาธิตวิธีการติดไปเรียบร้อยแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเราจึงรู้สึกว่า ฟิล์มกระจกธรรมดาไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะคุ้มค่าสำหรับเราแล้วนะเออคือหนึ่งคือคอนเทนต์มันซ้ำด้วยอะไรด้วยนะก็เลยพยายามที่จะหาอะไรที่มันแบบ เออพิเศษกว่าเดิมนะฮะซึ่งก็มาจบที่ฟิล์มอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาต เอาโทรศัพท์ออกไปก่อนเพราะว่าเราจะแกะกล่องพัสดุนะครับที่ใช้เวลาส่งนานมากเพราะว่าแล้วแล้วสภาพคือ <laughs> ส่งนานมากเพราะส่งมาจากเชียงรายนู่นเลยนะลืมดูว่าส่งจากไหน อ่าฮะ มันก็เลยส่งนานนิดนึงติดน้ำท่วมนั่นโน่นนี่ด้วยนะฮะแล้วราคาอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตกกลมๆอันละอันละหนึ่งร้อยนะเออแต่ว่า นี่คือรวมค่าส่งแล้ว เออมันก็จะเป็นสองร้อยกว่าบาทเพราะว่าเราสั่งมาสองอันเลยสำหรับ iPhone สิบสาม แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด นะครับ เอ่อแต่ว่าถ้าสั่งอันเดียวอ่ะมันจะมันจะแพงกว่านี้นิดนึง อ่าอันนี้คือสั่งสองอันก็เลยถูกหน่อย ถูกลงนิดนึง อ่า โอเคหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เออเอ่อฟิล์มแบบนี้มันดีไหมมันก็ดีแหละนะครับเออก็จะอำนวยความสะดวกในการติดให้เราเนาะ automatic alignment เห็นไหมเออติดง่ายขึ้นติดตรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถามว่ามันมีขยะเพิ่มขึ้นไหมก็เพิ่มขึ้นนะครับก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ได้อย่างเสียอย่างอะเนาะมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วของโลกนี้นะฮะอันนี้ก็คือด้านหลังกล่องนะครับ นี่คือด้านหน้ากล่องจะไม่อ่านนั่นโน่นนี่ให้ฟังนะ ไปพอสไว้แล้วก็ ขยายขึ้นมาแล้วก็อ่านเองนะครับ เดี๋ยวนี้ YouTube มันขยายขยายได้เลยนะ เออ มันขยายมากกว่าที่แบบเราเคยขยายกันได้ ขยายแบบ pinch นะแบบมือจีบอย่างเงี้ยขยายได้เลยนะ เออ ไว้เดี๋ยวจะสอนในรายการ ไอ ที Every Time ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาติดอ่าอันนี้ของ iPhone สิบสาม และ สิบสาม Pro เนาะ และ สิบสี่ และ สิบสี่ Pro ไม่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน iPhone สิบสาม กับ สิบสาม Pro จอมันเท่ากันเหรอ ไม่เท่าปะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่เราลืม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 คิดไปนะครับ ก็คือ เอ่อ ด้วยความที่เคสของเราเนี่ย มัน มัน มันขึ้นมา มันสูงขึ้นมากว่าหน้าจอนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าติดแล้วเนี่ย จะยังใส่เคสได้หรือเปล่านะครับ อืม นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งอีกประโยชน์หนึ่งของคลิปนี้นะ จะได้ดูว่า เออ ถ้าเกิดว่าใส่เคสแบบเนี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย ซึ่งเรารีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ กับฟิล์มแบบเนี้ย ฟิล์มกระจก อ่า ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะ มันจะ เอ่อ ใช้งานร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบเนาะ โอเค นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการติด อ่า iPhone สิบเอ็ด ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เพราะเรายังไม่กล้าลองกับ iPhone สิบสาม นะ กลัวมันจะมีปัญหา โอเค เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูนะครับ อืม ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แพงกับแพคเกจจิ้งแหละ ดูทรงแล้วนะฮะ ทั้งกล่องทั้ง เอ่อ ไอ้นี่ ถาดใส่ถาด fix แบบไม่ให้มันการกระแทกอะไรเงี้ยนะครับ ที่อยู่ในกล่องอีกทีนึงอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องให้เรามาอยู่แล้วนะครับ อืม Screen Protector Accessory นะ ก็จะเป็น เอ่อ แผ่นใยสังเคราะห์แบบ แห้งนะ แล้วก็แบบเปียกอะไรเงี้ยนะครับ อืม ส่วนอันนี้จะเป็นตัว โอ้ แบบขยะเยอะมาก <laughs> สวนกระแสความรักโลกจังเลยอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพลาสติก ใสๆห่อนี่มาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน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 เฟรมอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ช่วย fix ให้ตัวฟิล์มเนี่ย ออยู่ในตำแหน่งที่มันตรงนะครับกับมือถือของเราเนาะโอเค วิธีการเนี่ยจะ น่าจะน่าจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับอืม ก่อนอื่นเราจะต้องทำการถอด เคสออกมาก่อน เพราะว่า มันมันจะดันเคสแน่ๆ ถ้าถ้าแบบว่าใส่ไปทั้งมีเคสอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ถอดเคสออกมาก่อน เอามาเช็คด้วยว่าประมาณหนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากที่ใส่เคสอันนี้เนี่ย มีฝุ่นเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อืมซึ่งฝุ่นเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด เหตุการณ์ที่เรียกว่าเคสกัดนะครับอืมซึ่งก็เกิดจริง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ได้อย่างเสียอย่างเนาะ ได้ราคาถูก เสีย คือมือถือถูกเคสกัด เอ้ย บางทีมันก็ไม่ใช่ไอ้นี่อะไรเยอะแยะหรอกครับ มันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบน่ากลัวมากมายนะ มันเป็น มันเป็นคราบสกปรกอะ คือเช็ดก็ออกนะครับ มันไม่ใช่ดินใช่ทรายอะไรที่แบบจะเข้าไปกัดเคสเราได้ขนาดนั้นนะ เว้นแต่ว่าเราไปตกดินตกทรายไปลุยดินลุยทรายมาอะไรเงี้ยนะครับ อืม อ่ะ โอเคนะฮะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทำการถอดมือถือออกมาแล้วนะฮะ นี่คือที่รองของเรา มันไม่ auto focus อะกล้อง Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี เอ็น อี เนี่ย จากนั้นทำยังไง หนึ่ง จริงๆมันมีคำอธิบายด้านหลังกล่องนะครับ หนึ่งคือลอกฟิล์มด้านนี้ออกใช่ไหม สองคือเอาครอบเข้าไปใส่เครื่องนะครับ สามคือกดไล่ไปอย่างนี้ ไล่ไปตามทิศทางอย่างนี้ นะฮะ สี่ก็เสร็จ อืม ประมาณนี้เนาะ โอเค นะฮะ ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดหน้าจอก่อน ก่อนอื่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็แอบทำไปแล้วนิดนึง โดยการเช็ดกับเสื้อ <laughs> ถุย มีผ้าไมโครไฟบรีมาให้ด้วยนะ เล็กๆนะ โอเค อันนี้จะเป็น แอลกอฮอล์ pad นะครับ อืม เป็นตัวเช็ดนะ เราก็จะทำการเช็ดนะครับ ฟึบฟึบฟึบก็ไม่มีอะไรก็เช็ดอะเราสามารถเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดมือถือเราได้ด้วยหรอวะ แล้วก็การติดฟิล์มเนี่ยก็จะทำให้ ความรู้สึกอะมันมันเหมือนโทรศัพท์เราจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่แบบหน้าจอมันเป็นรอยขนแมวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนจะนะ มันให้ความรู้สึกเฉยๆนะครับ เออ ความจริงมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ รอยขนแมวนะ มีมีความแบบเหมือนโดนกุญแจขูดเหรียญขูดอะไรด้วยตรงเนี้ยแบบเอาไม่ออกเลยอะ ตรงมุมหน้าจอเนี่ย อันนี้เจ้าของเก่าเขาติดฟิล์มด้านหลังมาให้ด้วยนะฮะ โอเค จากนั้นก็ใช้อันนี้นะครับ เป็น De-dusting Clean Film นะ เป็นตัวกำจัดฝุ่นนะครับ Dust Collection เดี๋ยวเราใช้ผ้าแห้งเช็ดก่อน ผ้าแห้งก็คือผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เขาให้มานะครับ จริงๆต้องอยู่ในห้องแบบปลอดฝุ่นอะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้เราติดแบบกลางแจ้งเลย แล้วช่วงนี้ หลานสาวกับเพื่อนมาทำงานกีฬาสีกันอยู่ฝุ่นเพียบ ขี้เลื่อยอะ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้นะฮะ แกะนี่ออก เห็นไหม ขั้นตอนที่หนึ่ง โฟกัส โอเค โอเค แกะฟิล์มอันนี้ออกนะ เห็นไหมมันจะเป็นชิ้นฟิล์มนะครับ มันออกมาแล้วเมื่อกี้ แล้วมันก็กลับเข้าไปอีกทีนึง <laughs> นี่นะครับ ฟิล์มอันนี้นะ แล้วมันจะมีข้อความนะครับ บอกว่า top top ก็คือด้านบนนะ ขึ้นไปทางนี้ก็คือด้านบนของมือถืออะนะ เราก็กดลง เสร็จแล้วก็ไล่ไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมมันจะเริ่มดูดดูดติดติดเข้าไปนะครับ ดูดดูดติดติดเข้าไปฟึบ แล้วทำยังไงต่อ แล้วก็ ดึงอันนี้ขึ้นครับ ดึงพลาสติกที่มันเป็นโมเนี่ยนะ เป็นแบบ เป็น เป็นตัวช่วยให้แบบเรากะ กะจุดติดลงไปได้เนี่ยนะครับ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ แกะอันนี้ออกเหรอ <laughs> เดี๋ยว press sticker and let it sit for เอ่อ twenty second นะครับ กด กด กดเอาไว้ ยี่สิบ วินาที อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วยังไงวะ แล้วก็ แล้วก็ดึงออกเลยเหรอ ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ดึงออก อ่ะ โอเค แล้วก็งัดขึ้นทั้งทั้งหมดเลยนะครับ คือ คือมันจะมีชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมจะมีฟิล์มอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มี มี มีโม มีตัวกะระยะตัวเนี้ย เออ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะฮะ ขึ้นหมดเลยเนาะ แล้วมันก็จะเหลือแค่ฟิล์มนะครับ ที่ติดอยู่บนตัวเครื่องของเราจริงๆนะ ซึ่งรู้สึกว่ามันจะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ติดอยู่เนาะ เพราะว่าตอนนี้คือลำโพงของเราถูกปิดไปเลย นะ มองเห็นไหม เราคงสาธิตแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ เอ้า เดี๋ยวนะมันใช่ไหมเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ มันมันปิดรูอันนี้ไปเลยอะ ปิดรูลำโพงสนทนาไปเลยอะ มันถูกปะวะ เออ แต่ว่าก็ยังยังได้ยินเสียงนะครับ ด้วยความที่มันเป็นลำโพงสเตอริโอเนาะ ดังเสียงดังออกทั้งลำโพงข้างล่าง แล้วก็ลำโพงสนทนาข้างบนนะครับ มันก็เลยยังได้ยินเสียงนะ เนี่ย เห็นไหมครับ คือปกติมันจะมีฟิล์มทั่วๆไปอะ ที่เราคุ้นชินมันจะเว้าเว้าเปิดตรงลำโพงใช่ไหม แต่อันนี้คือไม่เว้าเลยครับ แต่มันมันจะมีรูตรงนี้ มันจะมีซอกให้แบบเสียงออกมาได้อะไรเงี้ยเออ มันต้องลอกออกอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าวะ แล้วรอยก็คือเห็นชัดมาก ชัดกว่าเดิมอีก <laughs> รอยที่เป็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยเห็นไหม ไม่เป็นไร ก็ต้องติด ยังไงก็ต้องติดเอาไว้ ก็ยังไงก็ต้องติดเอาไว้นะครับ ดีกว่ามันมันแบบ ถ้าไม่ติดมันก็จะเยอะเยอะกว่าเดิมขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย อืม น่าจะประมาณนี้นะครับ เออ ดูจากคำแนะนำแล้วมันมันไม่มีการแบบ มันไม่มีฟิล์มให้แกะอีกชั้นหนึ่งอะ่ะ เออ มันมีแค่นี้จบจบแล้วอะ่ะ อืม น่าจะประมาณนี้นะฮะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการใส่เคสกลับเข้าไปนะครับ อ่า คิดว่าน่าจะใส่ได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นแบบไม่เต็มจอนะฮะ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีขอบขอบตรงนี้ ก็แบบไม่เต็มจอเนี่ย มันจะถูกใจคนที่ ใช้เคสนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ไม่ถูกกับคนที่แบบชอบเปลือยโชว์เครื่องอะไรเงี้ย อืม ก็ได้อย่างเสียอย่างเหมือนเดิมแหละนะครับ ซึ่งดีแล้วนะ ที่เราได้แบบไม่เต็มจอมานะฮะ เพราะว่าถ้าได้แบบเต็มจอก็คือเราจะไม่สามารถใส่เคสของเราได้อีกต่อไป นะฮะ โอเค ก็ทำความสะอาดเคสนิดนึง ไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะพบกับคราบความสกปรกใดๆต่างๆนะ โอเค แล้วก็ใส่เครื่องกลับเข้าไปนะครับ ดูซิว่ามันจะไม่ดันเคสจริงหรือเปล่า ฟิล์มของเรา โอเค ไม่ดันนะครับ ทัชลื่นไหม ก็ทัชได้ นะครับ ทัชได้นะ โอเค ก็ติดนิ้วดีไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับการทดลองใช้งานฟิล์มกระจกนะครับ แบบช่วยจัดตำแหน่งแบบอัตโนมัติ เออ automatic alignment นะครับ automatic alignment นะ ความหนาก็อยู่ที่ เก้า เอช นะครับ cover and tear self align aligning one second เอ่อ laminating เคลือบปกปิดแล้วก็ลอกออกด้วยตัวของมันเอง รวมทั้งการจัดวางนะครับ ในวินาทีเดียวนะ ของการเคลือบ เออ ประมาณนี้แหละ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมากเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เหมือนเดิม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe นะครับ ขัดใจตรงที่แบบติดแล้ว ยังเห็นรอยเหมือนเดิม <laughs> งง แล้วกูจะติดเพื่ออะไรวะ เออ เราติดเพื่อไม่ให้มีรอยเพิ่มนั่นแหละ สรุปนะ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ